ย้อนคืนบ้านนา ซ่อมฝันสร้างชีวิตใหม่ บ่อยากสิเอากระดูกกลับบ้านแต่อยากสิเอาความฝันกลับนา กลับบ้าน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิ้ลคนลูกเนื้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง reaction เพลงค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมที่เข้ามาเนาะค่ะพี่น้องจ้าเปิ้ลก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้เนาะค่ะ จ้าคลิปนี้วิดีโอนี้เนาะค่ะเปิ้ลก็จะมา reaction เพลงที่มีชื่อว่าแรงก้อนสุดท้ายของไอเบียร์พร้อมพงษ์จ้าซึ่งไอเราได้ร้องในรายการเพชรสามร้อยนั่นเองค่ะพี่น้องจ้าก่อนเราจะไปฟังเพลงเนาะค่ะก็อย่าลืมเนาะค่ะเขาไปให้กำลังใจนักร้องไอเบียร์พร้อมพงษ์รวมถึงสาวเปิ้ลขั้วโลกเหนือคนนี้ด้วยเนาะค่ะโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนั่นเองค่ะพี่น้องจ้าถ้าบ่อยากให้พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำค่ะจ้าถ้าเกิดคลิปนี้วิดีโอนี้เนาะค่ะเปิ้นผิดพลาดประการใดเปิ้นก็น้อมรับทุกคำติเตือนเนาะค่ะพี่น้องจ้าเปิ้นก็จะเฮ็ดให้ดีเรื่อยๆขึ้นไปเนาะค่ะแล้วก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยเนาะค่ะพี่น้องจ้ากับบ่เว้าหลายยายห่างค่ะเฮามาฟังเพลงแรงก้อนสุดท้ายของไอเบียร์พร้อมพงษ์นำเนาะค่ะว่าจะม่วนขนาดไหนในรายการเพชรสามร้อยจ้า
ปรับขนาดความฝันให้เล็กลงให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้ายกลับไปหา
ขนาดให้เล็กลงค่ะ
ไปกอดความสุขใจ ที่บ้านเฮา
เหมือนจะตรงกับสาว reaction เลยค่ะพี่น้องจ้าเพลงนี้ เอา คงตรงกับนักร้องบางท่านเนาะค่ะกับเหตุการณ์แบบนี้เนาะค่ะเนาะ
คุยกับเม็ดเหงื่อทุกเมื่อยามลา ปลอบใจน้ำตาที่มันแอบไหล ในบางคราว สำรวจความจำในทุกพื้นที่
เสียง
ใจ เรา เจอแต่รอยเท้าของความผิดหวัง ตรงนี้เมืองใหญ่ไม่ใช่บ้านเฮา ต้องเสียค่าเช่า
เพิ่นอยู่นอร์เวย์เด้อค่ะพี่น้องจ๋า
ด้วยเหงื่อด้วยเงา ด้วยกำลัง คำว่าสักวันไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง เราจะกลับหลังย้อนรอยเมื่อวาน หรือดันทุรังสู้ไป
สู้ค่ะ
บ่อยากเสียเอากระดูกกลับบ้านแต่อยากเสียเอาความฝันกลับนา กลับบ้านในวันที่มีแรงฝันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ
แม่สุนารีเหมือน น้ำตาตกเนาะค่ะ
ปรับขนาดความฝันให้เล็กลงให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้ายกลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้านเฮา
ร้องดีมากๆเลยค่ะร้องดีมากๆ ตรงกับชีวิตหลายๆคนเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋ากับผลงานเพลงแรงก้อนสุดท้ายเนาะค่ะ
โอ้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  โอ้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  ยละน้อ โอ้ เสียงแคนลายเศร้าเอิ้นเฮาคืนบ้าน ดอกติ้วดอกจานอ้อมกอดถิ่นฐานยังคอยเรา บ้านนอกยังสวยถ้าไม่หวังรวยแข่งใครเขา ขอดเก็บแรงเรา ย้อนคืนบ้านนา ซ่อมฝันสร้างชีวิตใหม่ บ่อยากเสียเอากระดูกกลับบ้านแต่อยากเสียเอา
คิดฮอดบ้านเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
ความฝันกลับนา
คิดฮอดบ้านเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
กลับบ้านในวันที่มีแรงฝันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลงให้มันตรงกับที่เรา ทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้ายกลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้านเฮา อยู่แบบเราเรา
โอ้ย
ความสุ
กินใจมาก สุดยอดเลยเพลงนี้
ข ราคา บ่แพง
โอ้ยม่วนอีหลีพี่น้องม่วนม่วนสุดยอดสุดยอดสุดยอดเพลงนี้สุดยอดอีหลี โอ้ยขอโทษขออภัยอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้าบางหันนี่เปิ้นก็เก็บ <laughs> อาการบ่อยู่เนาะค่ะเนาะกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าแรงก้อนสุดท้ายเนาะค่ะขนาดแม่สุนารีแล้วก็ยังน้ำตาตกเนาะพี่น้องโอ้ยขนตาเปิ้นก็เหี่ยก็ย่อยเบิดแล้ว จ้ะ ยอมรับในผลงานเพลงเลยเนาะค่ะคือเนื้อร้องเนาะค่ะแบบเฮ็ดมาจากชีวิตจริงเลยเนาะค่ะแล้วก็ คือไอเบียร์นี่เราก็ได้ร้องเข้ากับโอ้ยกับเนื้อเพลงทั้งเนื้อเพลงทั้งดนตรี ทั้งแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันกลมกลืนกันเบิดเลยพี่น้องจ๋าคือเก็บอาการบ่อยู่เนาะสำหรับคนใดแบบมันตรงมันตรงอีหลีเนาะค่ะมันตรงกับคนที่ว่าพัดบ้านพัดเมืองมาแล้วก็สร้างฝันเนาะค่ะพี่น้องจ๋าสร้างฝันสร้างชีวิตเนาะค่ะสร้างฝันสร้างครอบครัวเนาะค่ะแต่การสร้างฝันของเฮาเนี่ยคืออ้ายแล้วก็มีแบบคติเตือนใจอยู่เนาะค่ะว่าเฮาอย่าฝันให้มันเกินไปถ้าเฮาฝันเกินไปแล้วเฮาสิเมื่อยเนาะค่ะเฮาฝันเอาเท่าที่แฮงเฮามีเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็ขอบคุณเนาะค่ะพี่น้องจ๋าที่เขามาให้กำลังแรงใจชมจนจบคลิปจบวิดีโอเนาะค่ะก็อย่าลืมเนาะค่ะ เขาไปให้กำลังแรงใจไอเบียร์พร้องพงษ์เนาะค่ะกับทีมงานเพื่ออ้ายเราสิได้เฮ็ดผลงานเพลงดีๆขึ้นมาเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋า กับสาวเปิ้ลขั้วโลกเหนือคนนี้เนาะค่ะโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้เนาะค่ะถ้าเกิดเปิ้นผิดพลาดประการใดเปิ้นน้อมรับทุกคำติเตือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขามาให้กำลังแรงใจเป็นกำลังแรงใจให้กันไปจังสี่ตลอดไปเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย